มา เอาใหม่
ทำไมตัวเธอถึงดำดำไหม
เอาใหม่ฮัลโหลแพทกำลังหัดเล่นเพลงนี้อยู่นะคะ มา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 ดูนางเล่นกีตาร์สดเร็วไลฟ์ยิ่งกว่าไลฟ์อีก เริ่ม เฮ้เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาดสองบี หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับทำ ท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไร กล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะ เพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน ไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วจบ รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาค้านฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ห์ ใจดาดาดา เป็นไงบ้าง
ในที่สุดก็เล่นได้แล้ว
แพทเล่นได้แล้วนะ ทีนี้อีเวนต์ต่อไป จัดไปเนอะเพลงนี้
พี่เจร้องเป็นไง
พี่เจนร้องเป็นไงบ้าง แพทบอกร้องดีๆ ไม่ต้องบีบเสียง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ก่อน พี่เจ น่ารัก โอ้มีแต่คนชอบ ขอคอมเมนต์เรื่องเสียงและ skill การเล่นกีตาร์ของพี่แพทด้วยค่ะ อืม อัครกิจจอย
อากาศกิจ นั่งขี้ไปด้วยฟังไปด้วย
มีคนบอกอยากให้พี่แพททำไปด้วย
เขิน
โอ้อ่านไม่ไหวแล้วอะเยอะจังคอมเมนต์ อืม
ฝึกเล่นฝึกเล่น
ฝึกเล่นฝึกเล่น
เดี๋ยวสักวันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ ถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับพี่แพทจริงๆฟังเสียงนางดูดีๆ นางมีความเป็นหวัดนะคะ นางเลยวันนี้นางเลยไม่ร้องเลย
<laughs>
จึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาดสองวีหน้าอกหน้าใจดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำ ผู้หญิงอะไรคะโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าช่างให้ดูไหมนี่ จะเอามาอะไรอยากลงแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะ เพียงเรียกร้องให้เธอสนใจ ก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วมันคลางใครจะน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนมองยังหัวใจ แล้วเออแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิงยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ใจละละละเฮ้ยคล่องมือแล้วนี่ <laughs> มีถ่ายไปทำอะไร
ไปคอมเมนต์
เอาไปคอมเมนต์ว่าแชร์แชร์แชร์อารู
บ๊ายบาย
ให้คะแนนพี่แพทนะก่อนไปเดี๋ยวก่อนนะ
สวยมากภาพนี้
ไหนจริงมาดูหน่อยดิ
ไหนดูดิ
ดูดูในดูในคอมเมนต์
เอามันส่งได้ด้วยเหรอ
คอมเมนต์ไหน
คอมเมนต์เนี่ยที่พี่เปิดวิดีโอ
ไหนดูดิไม่เห็นมีเลยอะลู
มันดูได้ด้วยเหรอวะ
น่ารักมากจริงๆสวย
ไม่มี
สงสัยต้องไลฟ์เสร็จก่อนแล้วค่อยดูได้บอยซ่าคือใครอ่ะ
เออ ก็บอยซ่าไงซาตานไงมาจากขุมนรกขุมที่แปด
ใช่ปะ
บอยซ่าหรือหรือบอล
บอนซ่าคือ
บอสอะ
มีเพลงไหนที่อยากฝึกเล่นอีกไหม
ไม่มีอะ
อีเวนต์ต่อไปก็คงไม่ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไม่เต้นแล้วจะเป็นนั่งแล้วดีดกีตาร์นะคะคิดถึงฉันไหม อันนี้ให้นางให้นางเลย
ไม่เจอเจอฉันคิดถึงฉันไหมเวลาไม่เธอเหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาไม่เจอไม่มีใครให้เธอแล้ว
ไปไหนก็ไม่มีอะไรให้กอดและเธอคิดถึงใครฟ้าร้องทุกครั้งเมื่อส่งเสียงดังเธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกันที่กอดไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลยไม่มีใครให้เธอละ
ได้ไหมฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากันและเธอคิดถึงใคร
ไป เฮ้ยเมื่อเราต้องห่างต่อดิยิ่งเนิ่นนาน
ไม่เอาแล้ว เจ็บนิ้วแค่นี้ก่อน
อาจลืมกันโดยไม่แน่ใจตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไอ้ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดเธอ คอยเธอกลับมา
คอยเธอกลับ
งอ ต่อไปร้องไม่ได้แล้วนะ ร้องไงอ่ะ
เฮ้ เฮ้
เอ้เฮ้เอ้เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งเนิ่นนาน อาจลืมกันโดยไม่แน่ใจ แล้วกูร้องให้ขนาดนั้นแล้วนะ
ไปเล่นข้างนอกไป
อุตส่าห์เหยต้องนาน
เฮ้เฮ้ ไม่เอาเก็บไว้เพลงต่อไปดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่ารอให้นางฝึกให้แบบ extreme ก่อนเดี๋ยว เจอกันแน่เพลงต่อไปคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เฮ้ยเราได้ยินเสียงสวรรค์เลยเว้ย
ทำไม
ตรงหน้าคอมอะ
เออไปเถอะ
โอเคไปก่อนนะ ถ้าชอบพี่แพทเล่นคลิปนี้แชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แพทจะได้มาคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ โอเคป่ะ ไปก่อนนะคะ แค่นี้ บ๊ายบาย